สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูสคริปต์กระดาษนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือกด E ก็หน้า ยู ไอ มาแบบนี้นะ อ่ารถที่พาวนะครับ จะขึ้นเป็นชื่อที่ อ่า ที่เป็นสีเทาแบบนี้นะฮะ ส่วนถ้าเราก็จะเป็นเขียนว่าพาวแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการพาวนะ เรากดไปปุ๊บ นี่จะขึ้นมาว่าคุณแน่ใจใช่ไหมว่าจะพาวเสีย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ กดเบิกปุ๊บ นี่นะฮะ รถก็จะมา ส่วนรถที่ไม่ได้อยู่ในพาวนะครับ รถที่ไม่ได้อยู่ในพาวก็จะเป็นเทคสีเขียวแบบนี้เนาะ ผมจะลองให้ดูสักคันหนึ่ง อย่างเช่นคันนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีบอกอ่าสภาพตัวรถนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ แล้วก็น้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรถ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปรถนะฮะ คือถ้ามีรูปก็จะเป็นเป็นรูปรถขึ้นมา แต่นี้ไม่ได้ผมไม่มีรูปเนาะ ก็จะเป็นไอคอนทั่วไป ถ้ามีก็ไปเซตได้ใน config นะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดรถ มันก็จะมาแล้วนะฮะ หลังจากเก็บรถเราจะ save save อ่า save ทุกอย่างของรถไว้นะครับ อ่า เรื่องการพังหรืออะไรพวกนี้เนาะ กระจกแตก ไอฝากระโปรงหน้าหายไปอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ ก็ส่วนราคาสคริปต์ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ support ตลอดนะครับ ไม่ล็อกนะครับ อ่า ไม่ล็อก ไอ พี เนาะ Open Source นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ Discord ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ description เนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ